โอ้โห นี่ของหวานมาเสิร์ฟก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูอยากจะชิมจะแย่อยู่แล้วอ่ะ งั้นขอชิมก่อนนะคะ จริงดิ ที่รัก นี่ที่รักขอหนูแต่งงานเหรอคะ
พี่ขอเหรอคะ
แต่งค่ะ ตกลงเลย หนูรักพี่เทนที่สุดในโลกเลยนะคะ
พี่ก็รักหนูค่ะมะนาว แต่พี่ไม่ได้
แหวนสวยมากเลยอ่ะ เพื่อนๆต้องอิจฉาแน่ อัพรูปลงโซเชียลดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะมะนาว แต่ว่าพี่ไม่ได้แต่
แต่อะไรเหรอคะ
อ่ะเอาที่จริงเนี่ย พี่ก็ดีใจมากเลยนะ ที่หนูตอบตกลงอะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฉลองกันไหม
หนูก็ดีใจเหมือนกันค่ะ หนูอดใจรอถึงวันงานแต่งของเราไม่ไหวค่ะ ชน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่จะจัดงานแต่งของเราเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลยดีไหม แต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินเยอะดิถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปกู้เงินกันหรอไหม
กู้เงินเหรอคะ
ทำไมอะมะนาวก็เราทำงานกันสองคนเนี่ยแป๊บเดียวก็ใช้หนี้หมดแล้ว
แล้วนี่พี่จะกู้เงินไปทำอะไรอ่ะ
ก็เพื่องานแต่งในฝันของเราสองคนไง หนูก็รู้นี่ว่าพี่ไม่ได้ทำงานมาสองปีแล้วอะที่พี่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็จากเงินที่บ้านล้วนๆเลยนะ และอีกอย่างเนี่ยใครมันจะอยากให้คนที่เคยติดคุกแล้วไปทำงานด้วยล่ะ จริงไหมล่ะ
นี่ พี่เคยติดคุกด้วยเหรอคะ
ก็ใช่แต่ว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังตัวตนกับหนูนะพี่แค่กลัวว่าถ้าพี่บอกหนูไปแล้วอะหนูจะทิ้งพี่อะดิแต่ว่าถึงยังไงเนี่ยเราก็แต่งงานกันแล้วนี่ ถึงเวลาที่หนูต้องรู้ความจริงแล้วล่ะ
แล้วนี่พี่ติดข้อหาอะไร
ก็ไม่มีอะไรมากอะแค่ปล้นร้านทองเลี้ยงเมีย
ปล้นทองไปเลี้ยงเมีย พี่เทน นี่พี่มีเมียแล้วเหรอคะ
ก็เมียสองอะแล้วก็ลูกสี่อะแต่มะนาวไม่ต้องกังวลนะยังไงเนี่ยพี่ก็จะพาหนูไปทำความรู้จักครอบครัวทุกคนเลยทุกคนโอเคหมดเลยนะ
ไม่ หนูจะยกเลิกงานแต่ง
เดี๋ยวก่อนนี่มะนาวมะนาวยกเลิกทำไมคะ
ก็หนูเป็นคนเอาแหวนใส่ในเค้กเอง หนูใส่เอง
มะนาว พี่รู้ตั้งแต่แรกแล้วหนูนี่ไม่เนียนแล้วดูไว้น่ะกล่องใหญ่ขนาดนั้นน่ะ พี่แค่แกล้งหนูเล่นนิดหน่อยเอง
นั่นแสดงว่า เรื่องทั้งหมดก็แค่ล้อเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ พี่แค่อยากจะบอกหรือว่าเราไม่ควรเอาเรื่องใหญ่ในชีวิตมาตัดสินง่ายๆแบบนี้ เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ว่าเรื่องลูกสี่เนี่ย พี่ยังอยากได้นะ